ท่านเทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วเทวดาน้อยใหญ่มาแล้ว ขอเชิญ <coughs> ประทับบนอาสนะ ขอเชิญ เสวยน้ำชา <coughs> อ้าว เข้ามาใกล้ๆอันนี้ ชื่ออะไร
ชื่อทิติรัตน์ ค่าวิลัมค่ะ
ดังๆค่ะเงยหน้าให้หลวงพ่อดังๆ
ทิติรัตน์ ค่าวิลัมค่ะ
มีปัญหาอะไรลูกเอ้ย
มีปัญหาเรื่อง
ดังๆ
การ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาเรื่องการงานการเงินความรัก
การงานการเงินความรักเจ้าค่ะ
ครอบครัวแตกแยกสุขภาพ
สุขภาพ ปกติค่ะ
สุขภาพปกติเจ้าค่ะ
ป่วย ไม่เป็นไร
ค่ะ
หรือว่า
ไม่เป็นไร มีปวดเมื่อยปกติ
ปวดเปิด
ปวดเมื่อยปกติเจ้าค่ะ
ปวดมือปวดที่ เอาท่านเทวดา <coughs> มีปัญหาครอบครัวไม่สามัคคี การงานการเงินติดขัด ร่างกายก็เป็นไปตามวัย มีแท้งหนึ่งคนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
กุมารหนึ่งองค์
ค่ะ
ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะยังไม่ได้ไปไหนล่ะครับ
ส่งผลหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านแล
ส่งผล จะทำอย่างไรเธอต้องการจะให้เด็กอยู่หรือเด็กไป
ให้เด็กไปค่ะ
ต้องการจะให้เด็กไปเกิดแล้ว
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กกี่คนกันเล่าหนา
เด็กหนึ่งแท้งและกุมารหนึ่งองค์
คนเดียวหรือเปล่าครับ
เขาเขียนว่าหนึ่งคน
ไม่ใช่หนาแหละท่านแล
แน่ใจเปล่าหนึ่งคนหรือมี
หนึ่งคนค่ะ
แล้วฮะ
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนเจ้าค่ะ
หนึ่งคน
เจ้าค่ะ
ที่ตั้งใจไปทำแล้วหลุดเองหลุดเองมีเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย ยืนยันว่าหนึ่งคนท่านเทวดาเห็นว่ากี่คน
เห็นเป็นสองแหละท่านแลอยู่คู่กันแท้นั่นแหละนะเห็นเป็นสองนั่นแหละครับ
เป็นไปได้ไหมว่าแฝด เป็นไปได้ไหมว่าแฝด
หนึ่งท้องอาจจะมีสองคน อ้าว และกุมารหนึ่งองค์ยังอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะอยู่คู่กันนั่นแหละครับ
ทั้งหมด <coughs> สองเด็กหนึ่งกุมาร จะให้ไปเกิดเลย ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เลย <coughs> ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละนะ กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีก10 วันนั่นเอ๋ย
ทั้งหมด40วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเมื่อไหร่ จะเริ่มบวชได้เมื่อไหร่
อืม
ฮะ
เรื่องวันนี้
เริ่มแล้วเริ่มได้เลยเจ้าค่ะ
เริ่มเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
เธอเป็นชาย
ครับ
ลูกแท้และอีกคนหนึ่งอ่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ชายครับ
สองชายกุมารอ่ะ
กุมารก็ชายครับ
สามชายเลย
ครับ
<coughs> ตามนี้
หลวงตาหนูเป็นแฟนกัน
แล้ววางแผนด้วยกัน ตอนนี้เงินทอง
อันเนี้ยหัวติดกัน
ไม่หนูจะใส่ซองค่ะ วาง
หัวติดกันครับ
หัวติดกัน
ถึงคู่
หัวใจคนละดวง
หัวเดือน
แขนขาด้วยกัน แต่หัวคนละหัว
เหรอ
ตัวเดียวกันแต่หัวใจสอง
อ๋อเธอมีกรรมนี่หว่าไปทำอะไรกันมาผูกพันไว้
เอาฉัดไปมัดตัวไว้หลวงตา
พวกเธอไปมัดกันไว้
ครับ
อ๋อเธอก็ไปเกิดได้เลยไปยุ่งอะไรกับเขาอะ
ไม่ใช่ตามที่หนูทำกับฉัด
เธอก็ทำกับสัตว์ถูกแล้วไงเธอก็ควรจะไปเลยเดี๋ย
ไปเลยไปไหนอ่ะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
ก็เขาฆ่าหนูไง
แล้วถึงยังไงเธอก็ออกมาเธอก็ยังอยู่ได้เหรอ
อ้าวแล้วหนูไปไม่ได้แล้วหนูทำไงอ่ะ
อันนี้ก็เธอก็ตั้งใจไปทำแท้งด้วยใช่ไหมหมอบอกว่าล่ะว่ามีอะไรผิดปกติเปล่า
ไม่มีเพราะว่าแค่3 อาทิตย์
3 อาทิตย์เจ้าค่ะหมอยังไม่บอก
เพราะว่าเธอเองรู้สึกไม่พร้อมใช่ไหม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็เธอก็ไปฆ่าเขาเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่าเธอถูกฆ่าใช่ไหม
ครับ
ก็เลยตามกันมา เอาทั้งหมดก็สามดวงวิญญาณ ชื่ออะไรบ้างบอกมาเลย
ชื่ออะไรหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อ1 2 3ก็ได้ครับ
หนึ่งสองสาม กินอะไรบ้าง
กินครับ
บอกไป
กินข้าวต้มกินโจ๊ก
ต้มโจ๊ก
ครับ
อะไรอีก
กินของอ่อนๆกินกล้วยหอมกินกล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมน้ำว้า
ต้มจืดอ่อนๆก็เป็นเด็กอ่อน
เป็นเด็กอ่อนกินน้อย
ครับแล้วก็นม กินนมเยอะๆจะได้โตเร็วๆอย่าดื้อนอนง่ายๆหลับง่ายๆ
นม
แล้วก็ตายง่ายๆตายง่ายเลย
ตายง่าย เอาพวกเด็กอ่อนกินน่ะตามนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอาเสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าเหรอหลวงตาเสื้อเด็กอ่อน
เอาเสื้อเด็กอ่อนมา
เสื้อเด็กอ่อน
สามชุดชายหมด
ที่นอนเด็กอ่อน
ที่ไหน
นอนเป็นผู้อุ้มนุ่มอ่อนๆระวังยุงกัดนะ เอามุ้งครอบนะ
เอาอุปกรณ์เด็กเด็กเบบี้
และมีเสียงดนตรีด้วยนะ มีตุ๊กตา ให้เด็กอ่อนมอง
เด็กที่เขาเพิ่งออกมาจากท้องอ่ะไอ้พวก
มีไหมอ่ะหลวงตา
ได้ค่ะ
เหมือนที่เธอมีลูกอ่ะ พวกนั้นแหละตามนี้ ปล่อยสัตว์
อยากปล่อยเยอะๆเลยพวกหนูทำกรรมไว้เยอะอ่ะหลวงตา
ใช่ตัวติดกัน
ใช่ หนูเอาก กมัดติดกัน
เหรอ
หนูเอาเต่ามัดติดกันหลวงตา แต่เต่าจะปล่อยตาเก่ากระโตมาตั้ง50 ตัวได้ไหมอะหลวงตา
คนละกี่ตัวนะ
50เจ้าค่ะ
โหเยอะแยะขนาดนี้ใช่เหรอ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวหรอกเต่า
ไม่ไหวแล้วก็ตายไปเกิดเป็นแบบนั้นอีกอ่ะดิหลวงตาอย่าใช้กรรมไม่ขาดอ่ะ
เต่าตัวเท่าไหร่เป็นร้อยป่ะ
เป็น
50 ตัวก็ตายก่อนแล้วไม่ต้องทำ
เยอะครับ
หนูพูดถึงว่ากบกับเต่ารวมกันไม่
อะไรหรอก
อ๋
ได้เต่าอย่าง
อ๋อร่วม
อ
เดียว
กันครับ
กบเจ้าค่ะ
ได้ค่ะ
กบกับเต่า
ไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ไหวก็โอเคจัดให้มันไป
ไหนๆจะให้ไปเกิดก็ให้เกิดดีๆหน่อยที่หลวงตา
เข้าใจเขามีเงินก็ไม่มีปัญหาเขาไม่มีเงินก็ตายก่อน
นี
ตายด้วยกันเล่ยทีนี้
มันไม่ได้มากมายขนาดน้องเอาเงินไปให้หมอทำลูกหนูแท้งยังมากมายกว่าหรือเต่าให้หนูปล่อยเลยหลวงตา
ค่ะ รวมเป็น 5
เหรอทำแท้งทีกี่ตังวะ
เป็นเกือบหมื่นเป็นหลายพันอ่ะหลวงตา
หมื่นนะป่ะ ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงค่ะ
1,100เองมั้ง
อ่า
มันไม่มีหรอกหลักร้อยหลักร้อยซื้อยากินเองอ่ะหลวงตา
3 4,000
พัน
นะ
4-5 พันประมาณ
4,000
สี่ห้าพัน
แต่มาซื้อเต่าปล่อยให้ยังไม่ถึงหรอกหลวงตา หลวงตาอย่าขี้เหนียวเลยอ่ะ
เอาไปจัดก็แล้วกันสองอย่างรวมกัน50 ตัว โอ้ทำแท้งทีเป็นพันเหรอ
เยอะครับ
ไม่ใช่พันหลายพัน
ได้พันด้วยเหรอ
ใช่ถ้าตัวเยอะเป็นตัวเป็นหมื่นนะหลวงตา
เหรอ
เคยได้ยินว่าเป็นเดือนเจ้าค่ะ
เขาคิดเดือนเดือนเหรอ
ค่ะเดือนของครรภ์นะเจ้าค่ะแล้วก็คูณสมมุติเดือนละพัน
คูณเข้าไปเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
เดือนแรกก็1,000 2 เดือนก็
แล้วก็
2,000 3,000
ไม่ใช่เดือนแรก1,500 3,000แล้ว แต่พิธีการ
คลินิก อ๋อเหรอ
ไปศึกษามาแล้ว
1 ถึง 3 เดือนเดือนแรกอ่ะ1 ถึง 1,000 ถึง 3,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แพงดีว่ะ
แล้วแต่วิธีการคุณมีปกติผิดอะไรหรือเปล่าตกเลือดตกอะไรหรือเปล่า
อ๋อมีอาการแทรกซ้อนอีกใช่ไหม
ใช่ จะได้หมอจะได้ดูแลเพิ่มเติมอีกถ้าไม่มีก็อยู่ระยะนี้
เตรียมไป10,000ได้เลยไปทำแท้งเนี่ย
ประมาณนั้น
โอ้โห
มากกว่าปล่อยเต่าอีกนะหลวงตา
ใช่ใช่
เนี่ยคอหนูต้องเป็นแบบนี้เพราะหนูมีสองหัว
เหรอ อ้าวเรียบร้อยสังฆทาน
สังฆทานก็สองชุดนะหลวงตา
สังฆทาน 2 ชุด
เอามาไม่เป็นไรหรอกเอาสองชุดพวกหนูอะ
อ้าว2 ชุด พร้อมเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มเลยเจ้าค่ะ
เริ่มเลยนี่สมองปกติป่ะเนี่ย
ไม่ฉลาดเท่าหนูนะ
เบลอไหม
เออมัน
หนูฉลาดกว่าถ้าหนูออกมาหนูฉลาด
มัน เองหรือว่าเพราะเธอ
เพราะหนู
ไปทำมันเหรอ
ครับ
ปั่นหัว
ครับ
โอเคตามนี้ทำเลยนะ
ได้ขอทาน
หนูด้วยนะหลวงตาหนูจะได้ไปเกิดตั้งใจบวชให้หนูหน่อย
อ๋อเขาก็มาแล้วไง เขาก็ไม่ได้ดิ้นไม่ได้ไม่แบบว่า
มาแต่มาเฉยๆมันไม่ตั้งใจมันก็ไปไม่ได้ไงหลวงตา
คนนี้ถึงถามว่าป่าไม่นั่งรออย่างนี้เด็กก็ไม่ได้ไปเกิด
แต่ตอนนี้แเดี๋ยวออกไปก็ไม่เออแล้วแหละ
อ๋อไม่เออแล้วใช่ไหม
ขอถามเทวดาด้วย
อะไรนะ
ขอถามเทวดา
อะไรนะ
อยากถามเทวดาค่ะ
ด้วย
ว่ามา
ว่าทำไมตอนนี้มีแต่คนเข้ามา
ว่าทำไมนะ
ทำไมตอนนี้มีแต่คนเข้ามา
มีแต่คนเข้ามา
คนเข้ามารักเหรอ
ยังไงคะ
ใช่
อ๋อก็ดีแล้วไง
ไม่เข้ามา
เธอไปดึงเขามาเข้ามาเปล่าเขามาเอง
เปล่า ก็ถามเขากลับไปคนรักก็กลัวอีกคนเกลียดก็ไม่ชอบอีกตกลงจะเอาอันไหนอะหลวงตา
ก็ถึงว่าเออเปล่าไงมันแบบ
ไม่เขามา
มัน
เขาเข้ามาแต่มาหยิบ
เข้ามาจริงใจเปล่า
มาเอาเงินเอาทอง
มันเป็นเรื่องของมนุษย์อะหลวงตา
มาเอาเงิน มาเอาเงินเอาทองเจ้าค่ะ
เขาใช่เดมีเงินเนี่ยใส่ท้องนี่เขาก็ต้องมาเด <laughs> มันล่อตาไงแสดงว่ามีตังค์ ร้อยพันนี่ต้องได้อยู่แล้ว
ยังไงหลวงตาก็ช่วยแต่พวกหนูอ่ะ
ก็ตัวเขาด้วย
ใช่
เป็นว่า ก็คงไปคิดเอาเองคนเข้ามาเนี่ยแล้วที่แล้วเข้ามา
แล้วจะทำยังไงคะ
เข้าไปเข้ามาแล้วอยู่รอดหรือเปล่าล่ะ
คือไม่ให้ใจ จะทำยังไง คือเราทำไมถึงใจอ่อนจัง
เราก็ไปมองเขาก็หมดเรื่อง
ใจอ่อนทำยังไงจึงจะไม่ใจอ่อนเจ้าค่ะ
เหรอ
น่ะหลวงตาก็โทษหนูนั่นแหละ
แล้วทำให้เขาใจอ่อนหรือเปล่า
ทำ
เห็นไหม
ก็กรรมมันอ่ะ
ทำให้ต้องสงสารคนนู้นคนนี้
ก็ทำให้มันมีกรรมอ่ะหลวงตาทำให้มันมีวิบากกรรมทำให้มันเศร้าทำให้มันโศกทำให้มันทุกข์ใจทำให้มันทรมานก็เหมือนที่พวกหนูเป็นนั่นแหละ
พอสงสารเขาปุ๊บยอมปุ๊บทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
ครับ
ก็เลยต้องช้ำใจ
ครับ
ตามนี้เข้าใจแล้ว ก็เดี๋ยวบวชให้เขาไปจะได้แข็งหน่อยขึ้นมาตามนี้
เจ้าค่ะ
ไปได้แล้ว
ครับ
บ๊ายบาย
ตาหลวงตาแล้วก็เมื่อยคอด้วยหลวงตา
ไป ถามแม่ตรงโน้น
ไปเข้าไปกับ
มันตั้งอยู่อย่างเงี้ยหลวงตามันเมื่อยนะมันตั้งเบียด
เรื่องใส่ซอง
ไปจับไปดึงคอเต่ามาเปล่าวะ
กันอยู่อ่ะ ดึง
ใช่ไหมเต่าเขาควรจะหดเข้าไปไว้ดึงคอออกมา
ดึงมันไว้อ่ะ
แล้วมาผูกคอกันไว้
ครับ
สมน้ำหน้า
ครับยอมรับครับ
บายบายไปได้ชาติหน้าอย่าไปทำอีก
ใช่หนูบอกว่าหนูไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วหลวงตาเข็ดแล้วครับ
ดีมากไปได้
ครับงั้นหนูลาหลวงตาก่อนนะครับ
โชคดี
ลาหลวงตาครับ
บ๊ายบาย อ้าวรายต่อไปเข้ามาเลย